มายืนตรงนู้นมายืน อ่ะ พอรถมาก็โบกไม่ต้องเป่านกหวีด ใส่ไปเถอะ อ่ะรถมาทำท่าโบกยังไงโบกลูกค้าไปทางไหนตู้ไหน ตู้นี้แหละ อ่ะโบกลูกค้าเร็วๆโบก นี่โบกนี้โบกนี้อ่ะโบก
ลูกค้ารถมาฝั่งไหน
อ่ะเร็วๆทำท่าเร็ว
ไม่เติม
ไอ้เหี้ย เป็นไร เหนื่อยขนาดนั้นเลย
เหตุงานเมื่อย
นะอ่ะดมอีกดมอีก
โอ้ตายกูตาย
ตอนเย็นเล่นไพ่นะคะ ไปจับด้วย ที่บ้านน้องหินน้อยค่ะ ไปจับนะคะ บ้านเลขที่171นะคะไปจับด้วย จับตอนนี้ค่ะ จับดอบจับเลย
ไม่มีอะไรจะมีความสุขไปเท่า การได้นอนแช่อ่างจากุชชี่ และก็จิบไวน์ขาวไปพลางๆอีกนะ
ฮอนทองมาบ้าฮอนทองเงินทองมาบ้า ก็รวยนะครับพี่น้องครับ
แอมนี่นะครับ สูตรเชฟอาร์ม แดนประเด็ก เด็กก้อยก้นไป ก้อยก้น มึงเอาออกก่อนมึงมากำก้อยก่อน เร็วๆ
ไม่เอา
ก้อยมันก้น มันจะก้นเอา
ลองดูซิ
มีวินัยอย่างเคร่งครัด ในการปฏิบัติตามนะครับ ผมขอสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
Google นำทางไปซีคอน
นี่สิริไม่ใช่กูเกิล เธอยังไม่ลืมมือถือเครื่องเก่าอีกหรอ
เปล่ามันชินสิริไปซีคอน
กูไม่ไป กลับไปใช้กูเกิลเถอะ คงคุ้นเคยกันดี
ก็เธอใส่เขาแรงอ่ะ
ต่อยเลย บับ แล้วเธอซาดิสอ่ะเธอชอบแบบว่าชอบทำให้โมโหอ่ะ
เจอกัน
คุยกันทุกวันเป็นอะไร
พี่น้อง
เดินตลาดด้วยกันเป็นอะไร
พี่น้อง
แล้วจับมือกันเป็นอะไร
พี่น้อง
เอาแล้วหอมแก้มกันเป็นอะไร
พี่น้อง
จูบปากกันเหรอแล้วเป็นอะไร
กับพี่น้อง
แล้วถ้านอนด้วยกันแล้วเอากันล่ะ
แอบเศร้า
ปวดตดว่ะ
ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง เบิดอารมณ์เลยกู
เวลาพอผู้สาวใหม่ครับ
แต่ว่าน้องพ่อผู้สาวเก่าด้วย ไปปิดไฟดิ
ดู